พาทุกคนมาดูไอ้นี่นะคะ วันนี้วันหยุดเนาะ พี่ไปก็หัวร้อนนะคะ แล้วเราก็ออกมา ชนประทานนะคะ เขาซื้อเหมาอวนมาก็ทดลองลากอวนลากเหทุกคนดู ไม่รู้ได้ไม่ได้นะคะแต่ก็ลากไว้ก่อน กั้นน้ำไปก่อนนะ
กระโดดแม่งจากนี่ไปนู่นอ่ะ
แล้วกันนี่ สองคนกับพ่อน้องไพลินนะคะแล้วอวนใหญ่ใช้จริงๆต้องใช้หลายคนเนาะแต่ว่ามันไม่มีคนนะคะ ก็ทำกันสองคนไปก่อน พี่ปายเอาไม้ไปให้นาลิฟอ่า ตัวสั้นนี่ตัวสั้นอันนี้ค่ะอ่าไป ไม่ เออพี่ปายชอบลงน้ำอยู่แล้วเออลงไปเถอะ ระวังไอ้
ไม่ได้เป็นไรหรอก
แล้วเด็กหกเจ็ดคนนี่บันเทิงมากเลยมีมีผู้ใหญ่อยู่สองคนมีคนแก่อยู่คนหนึ่ง
ต้นพิง
แล้วดูโอ้
พ่อ พ่อ
นี่ก็เด็ก
ดูเลยไปเก็บเดินเก็บ
ของป้า
เดินเก็บ
ของป้า
เห็นเหรียญอะเดินเก็บหมดอะ
เออน้องชอบ
โอ้ชีวิต
อ่ะถอยสิถอยสิพี่เพชร
ไอ้ก้างกางเกงขาดเป้าเหรอ
พี่เพชรพี่เพชรถอยป้าก่อน
ไม่ใส่กางเกงใน
เฮ้เฮ้เฮ้ป้า
ไม่มันมองไปมันเห็นเลยอะ
ขาดเป้าไง
มีร่มของเรา
พี่ค้างกินด้วยได้ไหม
ค้างแบ่งน้องกินหน่อย
มนุษย์
เออ
หนูวางไว้ตรงนี้
เอาแบบนี้ได้ไหม
หนูไม่เอากระปุกออมสินลงมาค่ะพี่พี่เอาไว้ในรถคืน
เอาแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
พี่เบสจับมือหน่อย
โอ้พี่จะวูบแล้วน้อง
พี่จะขึ้นไปไหนลงมานี่
ดูพี่ปลาย พี่ปลายเอาไม้ไปส่งจะถึง
ไปลึกไหม
<laughs> ลึกสิดูคอพี่ปลายขนาดพี่ปลายสุด
โอ้โห
ตรงนั้นเป็นแอ่ง โดนปลา <laughs> พี่ปลายชอบเด้อชอบ
พี่ค้าง พี่ค้างไหม
แล้วดูเด็กนะคะนี่เด็กหลายคนนี้นะเด็กนะ
ป้านุชถ้าหนู
ก็หนูแค่ขอหน่อย
ถ้าหนู ถ้าหนูยกขึ้นไปข้างบนแล้วป้านุชไม่เอาไปทำครัวหนูบอกหนูโกรธอ่ะ
หนูก็เคยแบ่งพี่แล้วต่อ
เออเดี๋ยวป้าจะเอาไปทำครัวอยู่อันนี้หินเอาหินมาลานี่แหละ
หนูโกรธหนูบอกแค่นั้นแหละหนูงอน
ขออนุญาตเอาหินสักสามก้อนเนาะ
ค่ะหนูไม่ชอบแบบคนอื่นแล้วจะคนอื่นแบ่งแล้วก็
ดูดูดู เด็กก็ปีนขึ้นปีนลงนะคะเด็ก
เป็นคนว่ายน้ำไม่แข็ง บอก
เร็ว
ไม่ได้ อ่ะพ่อเห็นแล้วพ่อเห็นแล้ว
พอออกไปเป๊ก โอ้อันนี้แมวแล้วขี้เกียจขึ้น
ไปหาลุงละ
หนูอยากเล่นด้วย
อู้
แต่พี่ปอยเขาอยากเล่นได้
นั่น
มาเดี๋ยวพี่ลง
อยากเล่นอ่ะ
ไม่
หนูอยากไปเล่นสระน้ำ
โอ้มาแล้วก็อย่างนี้แหละพวกเอง ร้อนจัง
<laughs> มันไม่ใช่ของเล่นเด้
มีปิงด้วย
อยากเล่น มีปิงเหรอ
นี่
ดูพี่ปลาย